นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมบอยทีวี PC นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ล่าท้าผีกันนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ขอไปเรียกเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาไปล่าท้าผีกัน
กูนั่น
เพื่อนเร็วเพื่อนเร็ว เร็วเพื่อน
เฮ้ย มานี่
ปาปาปาเฮ้ยเพื่อนนายเคยได้ยินเรื่องผีในโบสถ์ไหมอ่ะ ฉันไปเจอในอินเทอร์เน็ตอะมันเฮี้ยนมากเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยโลงฝังศพโคตรเยอะอ่ะ ดูดิ
ไปตายหาอะไรเยอะจังวะ
ไม่รู้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ขอไปตอนมืดก่อน
เฮ้ยเอ๊ะตัวยัง
เนี่ยเพื่อนโคตรหลอนเลยอ่ะ
เนี่ยสลิดแตะ
ปาเพื่อนเข้าไปตรวจสอบในโบสถ์กัน เอาแล้วจะตีเราทำไมเนี่ย เอ้า ไหนเข้ามา
มา
เออเธอหน้า
ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีเฮียยิงฟรี
เอะมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
สตันด้วยเออ
อันนี้ประตูอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอ redstone ว่ะเพื่อน
ไอ้แบงค์เล่น ของไอ้แบงค์มาเล่นแล้วนะก่อน
เพื่อน
สบายมาก
เจอ redstone
สบายมาก
เว้ยมันจะออกอ๋อเหรอ
ไปเล่น
แบบออก
มือเสีย
อ๋อฉันติดใจ
เฮ้ยเบาเบาถ้าอย่างนั้นเบาแบบคือ เล่นเล่นแบบจริงจัง
ช่วยกัน
จิบตาไปยาก
ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
น่าจะแตก
อุ้ยทุกยากจัง เร็วสิ เร็ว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 
น่าจะดันป้อมดันป้อมดันป้อม
กดปุ่มกดปุ่ม
เอ๊ะ
ว้าวได้แล้วมาเพื่อนไปกัน โอ้
รอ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 
โอ้ไม่ ไหน เราอ่านดูซิ อ่านดูดิ
ช่วยตีกูช่วยตีกูช่วยตี
ที่ 13 เดือน 3 เมษา วันอังคารเหรอ ใช่แล้วล่ะ วันอังคาร นี่มันอะไรกันเนี่ย เร็วสิ
กลับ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 
อะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่หน่อย อ้าว ไม่ได้ เอามานี่
เล่นเกมเยอะไปนะกูว่าตาจะเหลกันหมดแล้ว
อ้าว โทษโทษโทษ เพื่อนวางเลย
คนเล่นเกมจะลืมหูไม่ลืมหูลืมตาเลย
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยเพื่อน นี่มันอะไรอ่ะไสยศาสตร์มนต์ดำเหรอ เฮ้ย น่ากลัวแล้ว แล้วเราจะออกไปไงเนี่ย ฉันรู้แล้วอะ นี่ เอามาปักสิ แป๊บขอทอดหนึ่งอัน มองไม่เห็น เอาไม่ได้
รถต่อไว้คันเนี่ย
โอเคได้แล้วเพื่อนไปกัน เพื่อน มาเปิดประตู เฮ้ย เพื่อน เพื่อนนายมานี่ก่อนเฮ้ยดูนี่ดิ
Oh my god เราลงไปชั้นล่าง
ฉันกลัวแล้วว่าเพื่อน เป็นลงไปดีกว่า ไหนอะไรเนี่ย
ถ้าลงไปไม่ได้
อันนี้ที่ซ่อนอันนี้ห้องต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้เพื่อน ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
เฮ้ยอยู่ไหน
เสียงอะไรกัน อะไรเอ้ยเอ้ยนี่แน่โอ้ยฉันจะตายอ้าว
โอ้ยเกือบตาย เพื่อนแกอยู่ไหน
ฉันยงบอลฉันจะตายแล้ว
ข้ามาได้แล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วใครมายุ่งเขาเรื่องผีเสียงข้าเนี่ย
ข้ามาได้แล้ว
โอ้เรือฉันเหลือแค่เนี้ยใครมายุ่งเขาเรื่องผีเสียงข้าเนี่ย
และฉันก็ได้ผงเกลือมาด้วย
เฮ้ยเพื่อน
ข้ามันมืดขนาดนี้ใครมายุ่งแน่ๆเลย
ช่วยด้วยอ้าว ป้าลุงครับผมโดนผีตบขอไปเอาอาหารก่อน ขอไปเอาอาหารก่อนเถอะ
เอามาให้ฉันด้วย
ตาย รู้แล้ว โอ้จะตาย
ด้วยลุงติด
ลุงติดก็เรื่องของลุงสิ
ลุงติด รอลุงด้วยลุงจะมาฆ่าพวกมึงแล้ว
รักนะครับ
แล้ว
เฮ้ยอย่านะลุง เอาไป เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไป
ได้แล้วได้แล้ว
มาลุงเร็วผมกลัวมากเลยเนี่ยเจอผีหลอกเมื่อกี้ใช่ไหมนะใช่ไหมนะเพื่อนเพื่อน
เย้
เฮ้ยอย่า
ว้าว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ลุงไม่ชอบคนขวางทางเย้
โอเคก็
คนขวางทางเลย คนชั่ว
ชั่วตรงไหนเนี่ยลุง
ไอ้วันนี้ นี่ไง
ไปทำอะไรให้ลุงวะเนี่ย
นี่ไง มาเข้ากันได้
ลุง
ทำไม
ก็ผมจะไปล่าท้าผีไงลุง
ไม่ได้แล้วพี่ทำไมล่ะแล้วมาคฤหาสน์ลุง ไว้ลองเด็กๆโง่ๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอย่าแกล้งกันสิครับลุง
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปล่าด้วยเอาไหม รอเพื่อนผมเกิดก่อน
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปก่อนเลยนะครับ ขอเราระวัง
ผีหลอกเอื้อผีอำตาย
<laughs> อะไรวะเนี่ย เร็วๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเก็บของนายก่อน นี่แล้วก็ไปล่าเลยไป
เฮ้ยมาดูนะ ช่วยด้ว
เอือตายไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ต้องเอาท็อตมาด้วย ต้องเอาท็อตด้วยเพื่อน
เอ๊มีท็อต เอาละไปกัน เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะเพื่อนใช่ไหมเอ้าเฮ้ยไม่มีใครมากับเราเลย เฮ้ยเร็วเพื่อน เพื่อน เอ้า
เขาถูกฆ่าในวันที่ 13
เพื่อนเราก่อน
มันอร่อย
ตาลุงอย่าเพิ่งไป ไม่รอแล้ว เร็ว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  เร็วเพื่อนเร็ว เร็วก็บอกว่าเร็วไง
เนี่ย
เร็ว
เฮ้ย
โอเคไปต่อเลย อันนี้ห้องเรามาแล้ว
โนอีเซตเป็น เป็นอีเซตเป็นอี
เนี่ยลุงเมื่อกี้ผมมาตรงเนี้ยเราก็เจอกับอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะลุง
ซึ่งแมป
เอามันหายไปแล้ว
เอ้ยเรา
ใกล้ละใกล้ละ นี่อะไรอ่ะมือ
ให้เราก่อน ขึ้นมาโคตรเร็วเลยอ่ะ ตั้งแต่
ไม่อยู่แล้วลุงเป็นอะไรของลุง
ลุงไป
ช่วยด้วย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วที่นี่มันเฮี้ยนที่นี่มันเฮี้ยนเกินไปแล้วไม่น่ามาเลย
เฮ้ยเพน
ออกได้แล้ว
มาแล้ว
อ๋อไม่อยู่แล้ว
เพนนะบ้าโคตร
ไม่อยู่แล้ว
ลุงมันตายไปแล้วเลยหลัง